ปัญหาน้ำเน่าเสีย ส่งผลมาจากบริษัทปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลอง ละแวกแถวชลคามค่ะ อำเภอดอนสักที่ไหลสู่ราษฎร์บ้านเรา ทำให้น้ำเน่าเสียแล้วก็ปลาตายเกลื่อนคลอง ส่งผลให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และร่างกาย คือ หนึ่ง ระบบทางเดินอาหาร เช่น อหิวาตกโรค โรคบิด โรคอุจจาระร่วง ไข้รากสาดน้อย ไข้ไทฟอยด์ สอง ระบบประสาทน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสารเจือปน เช่น สารปรอท ซึ่งเป็นสารพิษที่มีอันตรายร้ายแรงทำให้มีอาการเกี่ยวกับระบบประสาท คือโรคมือเท้าชา การแก้ปัญหาน้ำเน่าเสีย หนึ่ง ใช้วิธีบำบัดโดยการปลูกพืชน้ำเพื่อช่วยลดการเน่าเสียของน้ำ สอง ใช้การบำบัดน้ำเสียด้วยระบบบ่อบำบัด และ สาม ช่วยกันเฝ้าระวังสอดส่องดูแลร่วมกับภาครัฐไม่ให้มีการระบายน้ำเน่าเสียลงในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ดิฉันนางสาว Wanlaya Thonbun ธุรกิจอาหาร ขอบคุณค่ะ